HOW TO คณะแพทยศาสตร์ คณะนี้เรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ปีหนึ่งเรียนพื้นฐานเหมือนคณะอื่นๆ ในปีหนึ่งจะเป็นปีเดียวที่ได้เรียนเหมือนคณะอื่นๆ คือเรียนตามตารางเรียนประมาณ แปดโมงถึง สี่โมงเย็น บางวันอาจจะเรียนแค่ครึ่งวันทำให้ยังพอมีเวลาทำกิจกรรมอื่นๆได้ ส่วนวิชาที่จะเรียนในปีหนึ่งก็จะเน้นวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษที่ใช้ในทางการแพทย์ เป็นหลัก แต่ว่าจะเรียนลงลึกมากขึ้นและยากขึ้นกว่าเดิมมาก ปี สอง เริ่มก้าวสู่การเรียนแพทย์ ปี สอง จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ทางการแพทย์มากขึ้น โดยเนื้อหาในปีนี้จะเกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกาย และระบบการทำงานของร่างกายอย่างละเอียด เช่น ระบบประสาท ระบบเลือด นอกจากนี้ยังต้องเรียนรู้ในวิชาอื่นๆ เช่น วิชาทางกายวิภาค สรีรวิทยา พันธุศาสตร์ เป็นต้น และในปีนี้ยังจะได้พบกับอาจารย์ใหญ่และกล่าวคำปฏิญาณอีก ปีสาม คนเราป่วยได้อย่างไร พอขึ้นปีสามมาก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดอาการเจ็บป่วย หรือทำให้ร่างกายผิดปกติ ทั้งการเรียนรู้จักกับเชื้อโรค ชนิดต่างๆ สาเหตุการเกิดโรค เช่น หลักภูมิคุ้มกันวิทยา ปรสิตวิทยา พยาธิทั่วไป เวชศาสตร์ชุมชน เป็นต้น ซึ่งในปีนี้จะอ่านและจำเยอะมากๆ สอบใบประกอบชั้นที่หนึ่งที่สำคัญในชั้นปีที่สามนี้จะต้องเจอกับเรื่องยากอีกหนึ่งเรื่อง คือการสอบประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ ซึ่งจะทำการสอบตอนจบปี เป็นการสอบความรู้ที่ได้เรียนมาตลอดทั้งสามปี ถ้าสอบไม่ผ่านในรอบแรก บอกได้เลยว่าเนื้อหาเยอะสุดๆ มีอะไรที่ต้องจำและทำความเข้าใจเพียบเลย ปีสี่เริ่มได้ดูแลคนไข้ บอกลาการปิดเทอมไปได้เลย เพราะในปีนี้จะเรียนรู้บนหอผู้ป่วยวอร์ด ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้จากผู้ป่วยโดยตรงเลย จะดูแลผู้ป่วยตลอดทั้งปี จะได้ฝึกรับคนไข้ สอบถามประวัติตรวจร่างกาย ทำการวินิจฉัยโรค แถมยังจะต้องเข้าเวรอีกด้วย ทำให้เวลาว่างที่เคยมีก็จะหายไป วันหยุดก็อาจไม่ได้หยุดแล้ว ปีห้า เรียนหนักขึ้น บวกขึ้นวอร์ด จะคล้ายๆปีสี่ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่จะเป็นวอร์ดที่ยังไม่เคยเจอ เช่น แผนกจิตเวชเป็นต้น ซึ่งก็แอบโหดอยู่เหมือนกัน บางครั้งอาจจะต้องมาถึงวอร์ดประมาณตีสี่และอยู่จนถึงรุ่งเช้าของอีกวันเลย ก็มี และยังจะต้องมีการเข้าเวรเหมือนปีสี่อีก เหนื่อยแบบร่างพัง สอบใบประกอบชั้นที่สอง แต่สิ่งสำคัญที่ชั้นปีนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะจะต้องเตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ชั้นที่สองด้วย ซึ่งจะทำการสอบตอนเรียนจบชั้นปีที่ห้า และเป็นการทดสอบความรู้ในทฤษฎีชั้นปีที่สี่ และห้า ที่ได้เรียนมาทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเลย ปีหก เริ่มทำงานในโรงพยาบาลแบบจริงจัง ปีสุดท้ายแล้วสำหรับการเรียนแพทย์ ซึ่งจะได้ทำงานจริงเหมือนแพทย์ตามโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นการตรวจคนไข้ ทำการรักษาโรค เย็บแผลเอง ทำคลอดเอง เรียกได้ว่าเป็นปีสุดท้ายที่โหดมากเลยทีเดียว เพราะต้องทำทุกอย่างเหมือนแพทย์ที่จบไปแล้ว ใช้ความรู้ที่ได้เรียนทั้งหมด ในปีนี้เราอาจจะต้องออกไปฝึกที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดได้ด้วยนะ